สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปอ่าไปหาคุณหมอจักษุจากนี่ สิบเก้า กิโลนะคะ เพื่อที่จะไปวัดสายตาไปหาคุณหมอเฉพาะทางนะคะบ่รู้ว่าเป็นคลินิกหรือเป็นอย่างบ่รู้เพราะบ่เคยไป แต่ว่าไปนัดแล้วนะคะ โทรนัดแล้วเพิ่นบอกว่าให้ไปหาบ่ายสามโมงสามสิบก็เลย จะออกไปบ่ายสองสี่สิบนะคะ เพื่อที่จะไปหาหมอจักษุหน่วยตา จักษุตานะคะ เป็น step step ไปเพราะว่าฝั่งนี้เริ่มไปแห้งแล้วพี่น้องเอาโอ้โหจีฟัวเจฟัวหนาวนะจ๊ะหนาวจะตายอยู่แล้วจักองศานี่จักองศาขนาดเลยพี่น้องมีคนถามว่าควะ
Left, left, enfin, you follow that.
มีคนถามไอว่า น้องไอได้ไปเรียนวันไหน ตอนนี้คือยัง ไม่ได้ไปเรียนนะคะ
After one hundred meters, turn left.
ไอต้องไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไป
Turn left.
ต้องไป เอ่อ ไป test ภาษาก่อนนะคะ test ภาษาพูดภาษาก่อนนะคะ เราจะได้เรียนระดับไหนและหลังจากนั้น
After two hundred meters, turn right.
ไอก็สิได้รู้ว่าไอไปเรียนเมื่อใดนะคะทุกคนก็อาจจะ you will be lonely เนาะ when I'm not with you เนาะ or happy happy or lonely happy and lonely
Lon- happy, lonely. Lonely, happy.
Turn right.
<laughs> lonely and happy ก็ ก็หวังว่าภาวนาไอคงจะได้พูดได้ในในหนึ่งร้อยหรือสองร้อยชั่วโมงนะคะทุกคนเพราะว่าไอก็พ่อใหญ่นี่ก็เหงาเลยแหละ ถ้าไอบ่อยู่เนาะเออแต่ถามว่าตอนนี้เราช่วยเหลือเจ้าของได้บ่ช่วยเหลือตัวเองได้หมดแล้วนะคะ ทุกคนเพียงแค่ว่าเราก็สิบ่ได้ไปใส่เพราะว่าไอเอารถไปปสิว่าเนาะว่าคือบ่นั่งรถบัสไปรถบัส ทำไมไม่นั่ง
At the end of the road,
รถบัสไป
turn right, E one eighty-three.
เพราะว่า นั่งรถบัสไปอย่างเงี้ยมันบ่ได้ลงอยู่โรงเอ่ออยู่โรงเรียนเลย มันต้องไปลงอยู่สถานีแล้วก็นั่งรถบัสในสถานีกลับมามันสิเสียเวลาพ่อใหญ่เลยบอกว่าเอารถไปเลยนะคะเพราะว่าจอดไว้เราก็ถ้าขับไปใส่เราก็ แค่ขับไปเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตแค่นั้นเราก็เลยบอกว่า
Turn right.
ถ้าไอได้นะทุกคนจ้ะโอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอัปเดตเส้นทางให้ดูนะคะ เสร็จละ ตรงนี้นะคะทุกคนพอดีเลย ตอนนี้บ่ายบ่ายสามสิบห้านาทีป้าดบ่ายหนาวขนาดพี่น้องเลยโอเคนะคะ เดี๋ยวไอเข้าไปเจอคุณหมอ ไอเข้าไปหาคุณหมอก่อนนะคะค่ะ
Deuxième.
ทุกคนเอ้ยไป walk walk better to walk มาผิดที่นะคะ ทุกคนนัดที่หนึ่งพยายามมาอีกที่หนึ่ง มื่นมาใหม่สิบโมงครึ่ง ปาโอจูดุยอะมาตาเดิมอะสิบโมงครึ่งพรุ่งนี้มาใหม่ นัดอีกตรงนึง <laughs> มากันมาอีกตรงนึง <laughs> วันนี้นะคะทุกคนตรงนี้นะมันเป็นแบบ มันบ่คือบ้านเฮามันเป็นอย่างที่ลึกลับมากเลยเวลามาหาหมอเป็นห้องไผห้องมันอะไรอย่างแบบนี้นะทุกคน ไปพรุ่งนี้มาใหม่ ไปไปซื้อของดีกว่านะคะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าตรงนี้นะคะ มันบ่ได้ง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง มันบ่แม่นความผิดพลาดหรือหยังดอก ระบบการนัดหมออยู่นี่น่ะ บางเทื่อมันคือกันจังนั้นจังนี้นะทุกคนมันก็ค่อนข้างที่สิบ่สะดวกสบาย ตรงนี้เป็น Carrefour Market เข้าไปเมื่อกี้นี่เขาก็ถามว่าชื่ออะไรคุณยายบอกก็บอกว่าอ่าหุยพิทักษ์ส่วนชื่อเอานามสกุลนะหุยพิทักษ์เขาจะบอกว่ามันบ่ได้มีในระบบเด้อค่ะ I start the car
No.
No.
You can, huh, if you.
Warm the car ก่อน เหมือนแบบว่าเออ เขาก็บอกว่ามันขวัญว่าพาหุยพิทักษ์นะหุยพิทักษ์มันบ่มีในระบบ แล้วบัดนี้มันก็เหมือนแบบแอปพลิเคชันด็อกเตอร์นะ เขาไปเบิ่ง เขาก็บอกว่าบ่แม่นอยู่นี่เด้อเป็นอีกที่หนึ่งนะ เป็นคุณหมออีกที่หนึ่งแบบนี้ก็ก็เลยแบบนัดเป็นมื้ออื่นนะคะสิบโมงครึ่งมาใหม่นะคะ ก็ต้องตื่นแต่เช้านะคะ นี่ก็มาคาฟูนะคะทุกคน มาซื้อของ บ่ได้มาคาฟูนานมาก เพราะว่าไอ้บ่มักเข้ามา อ่า ในคาฟู มันขับยากจ้ะ แต่วันนี้ก็มาได้นะคะ ซื้อของ มาเบิ่งเสื้อผ้าพร้อมอยากได้เสื้อผ้า ซูมง ซูมง โปรโมชั่น อิ โอเค น่ะอยากได้อันเนี้ย อันนี้เอาไว้ใส่ใน เฮือนก็งามดีเด้อเนาะ ให้มันมีสีสันแน่นะ สีเหลืองบ่ เพราะอย่างเราบ่มักจ้ะแต่อายก็จะมีสีสันอยู่ได้จักหน่อย เนาะ ว่านี่ อันนี้นี่นี่โปรโมชั่น อะโวคาโดนั่นนี่แม่นบ่ สามสามเอาตัวน้อยๆพอ สีชมพู เอาตัวนี้ดีกว่า สีชมพู ไปมาเบิ่ง อยากได้อ่า มาคาร่า อันนี้เห็นไหมทุกคนลิปที่ไอใช้อ่ะ แต่ก่อนแท่งมันยาวๆเดี๋ยวนี้มันน้อยลง มันสั้นลงอ่ะ เห็นไหมแต่ก่อนมันจะยาวกว่านี้นะคะ ไอ้ไม่รู้ว่าประเทศไทยยังเหลือแท่งยาวปะ ทีนี้แบบแท่งเล็กลงแล้วนะคะ ราคาก็ ตกอยู่ที่สิบสี่ยูโร ก็ประมาณสี่ร้อยเนาะ ก็แพงกว่าบ้านเฮานะ บ้านเฮาสองร้อยใช่ไหม ไปเบิ่งมาคาร่านะคะ Make T file black color เราสิเอาถิ่มแล้วอันเก่ากลายมาเบิ่งเสื้อ นะคะเผื่อจะได้เสื้อเพิ่มจากตัวสองตัว กันหนาว มาเบิ่งกระเป๋า กระเป๋าตังค์น้อยๆอะนะ เอาไว้ใส่เงิน อืมเท่าไหร่อ่ะ สิบสองยูโร สีขาวเลยเหรอ อยากได้คอเต่านะทุกคน เป็นคอเต่า หาเสื้อผ้าสวยไม่ได้เลยวันนี้ อืม ถ้าอยากได้เสื้อคอเต่า มันบ่มีนะแม่ มันไม่มีเสื้อคอเต่าทุกคน อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ไอซื้อรอบก่อนเหลือตัวเดียวเนี่ย สีแดง รอบนี้ก็ไม่มีเสื้อสวยเลยนะคะทุกคนจ้ะ อืม จักสีซื้อเสื้อตัวใดได้ตัวนี้จ้ะ สิบสองยูโร เอาตัวเดียวนี่แหละ มันบ่มีเสื้อคอเต่าไหม วันนี้เสื้อผ้าหายากมากเลย
From Mozambique.
My God, eleven.
More expensive?
Yes. Usually five, five euro. No, no. ใช่ ปะ
So you want some uh, kiwi?
มันแพงอันนี้ โลละสิบเอ็ดกิโล สิบเอ็ดยูโร
Avocado?
อะโวคาโด from Colombia Brazil มาจากไหนเนี่ย ฮอลแลนด์บ่กิน เรซ่า เรซ่า มาจากเปรู ฮะ กีวี สี่ you know สี่ สี่
Cinq, quatre, six, choose.
หาหัวผักไปตำดีกว่าเนาะ บรอกโคลีถูกอยู่นะเนี่ย หนึ่งจุดสองเก้า เอาบรอกโคลีไปให้พ่อใหญ่ดีกว่า ชัวบรอกโคลี มาจากสเปน
Yes.
มีหอย ถูกแท้ Per kilo?
Sanga one hundred gram, one euro one hundred gram.
And we have to check or what?
They are. Uh,
We have to wait. This is
you want that one?
จำ อยากกินไหม เฮ็ดจั่งใดกิน ไปเบิ่งพัวซองเนาะ
Where is the guy?
ปลาแพงแพงพี่น้องเบิ่งนะโลละแปดยูโรเก้ายูโรสิบเปลี่ยนกระทะใหม่ ทุกหนึ่งปีพ่อใหญ่เราเปลี่ยนได้เสื้อตัวหนึ่งจ้ะ แรกๆว่าสิกินเป็นเอ่อหอย แต่กินอันนี้ดีกว่า มันจะบ่หนักเปลือก มันคุ้มกว่า นี่นะคะทุกคน ไปค่ะ หิวข้าวแห้งขนาดตอนนี้ ซื้อเอ่อวาสลีนให้ เป็นซุป เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจ้ะพร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว Open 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 Je me deux fois
Ouais, elle meurt de froid.
Je me je me deux fois Je mange maintenant. Mmh.
C'est bon?
C'est bon.
Non, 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 vas-y, vas-y, vas-y. Vas-y. Mmh, pas mal.
C'est pas chocolat. อืม อีกชื่ออันหนึ่งอะชื่ออะไรจำไม่ได้
Si, c'est au chocolat.
C'est pas chocolat. Something else. เทียนให้แลดู เหมือนแบบว่า อุ่นๆ ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน อุ่นดีเนาะเดี๋ยวซื้อ candle นะคะอาจจะมารีวิวว่าไอได้อะไรบ้าง อันนี้นะคะไออยากได้เอามาตั้งไว้อยู่ตรงนี้ให้มันแบบ ตรงนี้ก็ได้ เพื่อที่สิให้มันมีสีสันแหน่จังหน่อยเนาะเอาอันนี้ออกบ่บ่เอาออกจ้ะ เดี๋ยวสิเอาถ้วยมาวาง ถ้วยกาแฟนะ รองกาแฟมาวางไว้ เอาออกเนาะป้า can you give me the coffee?
De what?
Comme ça.
Je sais pas. Ça va?
ใช่ป่ะนี่จ้ะตั้งไว้ตรงนี้ให้มันสวยงามนะคะ แต่ว่ามันก็เต็มไปหมดเลยตรงนี้ก็ได้ ยาพ่อใหญ่แน่ หนังสือแน่ นั่นนี่แน่ ที่เปลี่ยน ได้กระทะทีฟาวโอแมนกระทะโฮมนะคะ อันนี้ สิบเอ็ด ยูโรพ่อใหญ่เราเปลี่ยนทุกหนึ่งปีนะคะ one year he changing เพราะว่าเทฟลอนมันซิล่อนแล้วเราบ่เอานะคะคลีนเราบ่มักพ่อใหญ่ค่ะเรา เขาเอิ้นหยังเรากระเบียบอะไรเนาะ รักสุขภาพนะคะ เบิ่งกุ้งแม่พี่น้องร้อยกว่าบาท บักหลายเลย กุ้งมาจากคอสตาริกาเพิ่นเป็นไงบอก โคเวนใช่อันนี้ของพ่อใหญ่ อันนี้เครมคาราเมลของพ่อใหญ่ พอม ปอม ปอม เอ่อ แอปเปิล โทมัส Champion de Paris สิเว้าภาษา อ่า ฝรั่งเศสจังหน่อย ชู ชู ชูดูเหรอ ซีชู อาพัวตองเตเลมองสลัด ชูดู ฟัง ชูดูฟัง เอ็นดีฟ นี่ใส่พิซซ่า แล้วก็บรอกโคลี อันนี้ถูกนะ หนึ่งจุดสองเก้า ก็เลยซื้อปกติสามสี่นะคะ โหระพาเนี่ยไว้ใส่เวลาแกง เอ่อ หอยแกงอย่างแบบนี้ ขยะ ใส่ใส่ นี่เกือบทิ่ม นี่ เออ ก็สวย เห็นไหม นี่ไง เออ ก็มีสีสันดี อืม ได้กัน แล้วก็ได้ pomme de terre pomme de terre pomme de terre แล้วก็ได้ ไอ้ไหน Risa c'est quoi?
Raisin sec.
Raisin
Raisin.
sec. Sec that means seed เนาะ
Non, dry.
Dry โอเค raisin sec อันนี้เอามา อันนี้แค่หนึ่งยูโรเลยนะหนึ่งหนึ่งยูโรยูโรเองได้พี่น้อง Golden pomme pomme golden
Pomme golden.
Pomme golden.
Golden. Pomme golden.
C'est quoi? Pas?
Ça,
Pas?
il y a beaucoup de choses.
Beaucoup choses.
Il y a le,
La la
les croissants.
les croissants.
Œuf.
C'est la uh, gâteau
Oui.
gâteau tri tri non très non non c'est quoi?
Trianon.
Trianon.
Trianon is a
แล้วก็วาสลีน
is in France.
Tarte aux pommes โอ้ยเมื่อยเด้อว่าภาษาฝรั่งเศสนี่เศร้าๆแล้วก็ส้มเนาะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวไอขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะ เจอกับไอกับพ่อใหญ่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย bisous bisous ค่ะ